สวัสดีตอนเช้าก่อนเร็ว สวัสดี เอฟ ซี ตอนเช้า เฮงเฮงมาแต่เช้าเลยวันนี้ เออไหนไหนสิงห์ทองอยู่ไหนคะ สิงห์ทอง สวัสดีครับ เออ เบิ่งพี่น้อง เพิ่นสิมาใส่บาตรหน้าบ้านละพี่น้องเอ้ย เบิ่ง <coughs> เฮงเฮง ติดสาวก็เลยบ่ค่อยได้มาหาพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งอัน กล้วยหน่อยตะเศร้าเลยบาท ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ฝั่งต่างประเทศเนาะจ้าเนาะ ที่เข้ามากดติดตามให้ทางช่องเนาะจ้า อ่านะ สายแห่กับว่าขั้นได้รุดของอีหยังอีกเนาะบัดนี้ ของอีหยังเดี๋ยวแม่เบิ่งก่อนเบิ่งเบิ่งเบิ่ง กินนม มาแล้วมาแล้วแห้งมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ โอ้โอ้แม่บ่ฮู้จักเวลาเจ็บหูเต ตีโอ้บ่ฮู้จักถือเขากัด มามา เอ้ย อย่าหันละอย่าหันละอย่ามาอย่ามา เอาเอาเออเออเออ เฮงมาเฮงเฮงมาเฮงเฮงมา เฮงมา เนี่ย หยุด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  อืม นั่น กำลังแข็งพี่น้อง อืม กำลังแข็งเฮงมาเฮงมา มาเฮง เฮงมาเฮงเฮง มาเด้อมาเด้อ มาแม่เร็วเร็ว ใส่บาตรกับยายแล้วเร็ว นั่งอยู่พุ่นพี่น้อง